เชิญคุณชาญชัย อิสระเสนารักษ์ครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมจันชัยอิสระเสนารักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครนายกพรรคประชาธิปัตย์ เราต้องก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานที่ได้บรรจุ ญัตติด่วนของผมยื่นไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วและได้รับการบรรจุเพื่อนำมาพูดจากันในสภา แห่งนี้นะครับผมกราบเรียนท่านประธานว่ากรอบในการยื่นญัตติของผมนั้น ผมจะพูดหนักไปทางเรื่องนโยบาย แห่งรัฐกับ การใช้งบประมาณ และก็ความร่วมมือ ความบูรณาการของหน่วยราชการรวมทั้งความโปร่งใส แล้วก็เพิ่งจะมาเห็นหนังสือพิมพ์ลงวิสัยทัศน์ของท่านรัฐมนตรี เมื่อ2 วันนี้เองก็เลยอยากจะนำมา กราบเรียนท่านประธานผ่านท่านรัฐมนตรีด้วยว่า สิ่งที่ท่านคิดกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนโยบายกับการปฏิบัติงานทั้งระบบซึ่งต้องบูรณาการกันทั้งระบบนั้นจะเป็นไปได้หรือไม่ กับวิสัยทัศน์สิ่งที่ท่านคิดว่าจะเป็นขึ้นในอนาคตจากการพัฒนาการท่องเที่ยว ก่อนอื่นผมต้องกราบเรียนท่านประธานนะครับว่า นโยบายของรัฐบาลเขียนไว้กว้างมาก แทบจะควบคุมทั้งหมดนะครับตามรัฐธรรมนูญ แต่ว่าผมจะเจาะจงประเด็นที่เห็นท่านเขียนเอาไว้ เราได้พูดจากันไปแล้วรอบหนึ่ง โดยการฟื้นฟู มาตรฐานท่องเที่ยวให้ยั่งยืน สร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ใน เชิงกลุ่ม ที่มีศักยภาพ สามารถเชื่อมโยงธรรมชาติศิลปะและวัฒนธรรม วิถีชีวิตของชุมชนรวมทั้งการเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน อันนี้ไม่ได้เขียนเรื่องคาสิโนนะครับ หมายถึงวิถีชีวิตนะฮะ และชุมชน แล้วก็หมายถึงว่าขนบประเพณีคล้ายกันหรือวัฒนธรรมคล้ายกันถ้าผมตีความไม่ผิดก็เป็นอย่างนี้แสดงว่าไม่มีคาสิโน ควบคู่ไปกับส่งเสริมตลาดนักท่องเที่ยวที่มีเชิงคุณภาพ รวมทั้งแหล่งวัฒนธรรม ท้องถิ่นแหล่งประวัติศาสตร์และโบราณสถานเป็นต้น อันนี้เป็นนโยบายรัฐบาลที่เขียนไว้ชัดเจน เพราะฉะนั้นสิ่งที่นโยบายรัฐบาลได้ ให้สัตยาบันหรือให้ ความเห็นชอบจากมาเสนอจากสภาแห่งนี้แล้วสภาแห่งนี้ได้มีการพูดจากันไปแล้วนั่นคือส่วนหนึ่งที่นำให้สู่การปฏิบัติ นั้นท่านประธานผมจะให้ท่านเห็นภาพชัดเจนอีกอันหนึ่ง แผนพัฒนา เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่10มีพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยว ซึ่งอันนี้เป็นเรื่อง ต่อเนื่อง และรัฐบาลต้องนำไปทำถ้าไม่ทำตามนี้ก็ต้องแก้ ถ้าแก้คือรัฐมนตรีต้องตอบวันนี้นะครับว่าจะแก้เรื่องอะไรบ้าง เพราะว่ามีหลายเรื่องที่ไม่ได้พูดจาถึงอยู่ในนโยบายรัฐบาล แล้วรวมทั้งเรื่อง วิสัยทัศน์รัฐมนตรีก็ไม่เจาะจงแต่เพียงแต่ว่าอยากจะฟังท่านจะตอบว่าอย่างไร หนึ่ง เราพูดกันมากเรื่องวัฒนธรรม ผมจะเห็น ตัวศัพท์คำหนึ่ง ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม แล้วก็พยายามจะบอกนะครับในแผนพัฒนาฉบับที่10วัฒนธรรมธรรมาภิบาลด้วย ซึ่งผมยังตีความตัวนี้ไม่ออกจะขอความรู้ท่านรัฐมนตรีหน่อย นะครับเดี๋ยวผมจะขอตีความเรื่องของวัฒนธรรมที่จะนำไปใช้นำหน้าเศรษฐกิจเพื่อจะแก้ปัญหาความยากจนของพี่น้องประชาชนได้อย่างไร อันนี้เป็นเรื่องที่อยู่ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจแต่ไม่ได้เขียนรายละเอียดเพียงแต่ว่าผมอยากจะเอานำมาเสนอให้ท่านประธานผ่านไปทางรัฐมนตรีซึ่ง จะไปทำอย่างไรกับปัญหาเรื่องวัฒนธรรม ซึ่งไม่ได้แยกแยะออกไปเฉพาะวัฒนธรรมที่ท่านคิดอยู่ในแผนเดิม จะเป็นเรื่องของประเพณีจะเป็นเรื่องวัฒนธรรมทางอาหารเป็นเรื่องวัฒนธรรมทาง สปาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เป็นวัฒนธรรมใหม่ หรือเก่า หรือวัฒนธรรมที่ดั้งเดิมจะฟื้นฟูกันแบบไหนจะนำมาใช้ทางเศรษฐกิจทางวัฒนธรรมทางนำวัฒนธรรมทางท่องเที่ยวได้อย่างไร มีเรื่องหนึ่งที่แผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่10เขียนเอาไว้นี้นะครับ เราใช้ประโยชน์จากการ ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติแบบการขาดสมดุล และใช้ประโยชน์ ไม่อนุรักษ์มันด้วย ก่อให้เกิดกระทบ ก่อให้เกิดความเสื่อมโทรมของธรรมชาติและเกิดปัญหาภัยพิบัติตามมา อันนี้อยู่ในแผนเศรษฐกิจแผนพัฒนาฉบับที่10เขียนเอาไว้เพื่อจะเตือนสติคนที่จะทำรายละเอียดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติต่อไปด้วยก็มีรายละเอียดพอจะอธิบายได้ประมาณ 2-3 หน้าแต่เพียงแต่ว่าผมยกเป็นหัวข้อขึ้นมากล่าวเพื่อจะเห็นภาพรวมว่า ก่อนจะไปสู่การปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ของรัฐหน่วยองค์กรต่างๆกระทรวงทบวงกรมทั้งหลายก็หมายถึงว่า ต้นน้ำกำลังคิดอะไรอยู่ ขณะที่ผมพูดนี้คือต้นน้ำกำลังคิดอะไรอยู่ กระทรวงทบวงกรมต่างๆนำแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่10นี้ไปใช้หรือไม่นโยบายของรัฐที่นำมาเสนอต่อสภานี้เอาไปปฏิบัติได้จริงหรือไม่ รวมทั้ง กรอบของคณะกรรมการ การท่องเที่ยวซึ่งวันนี้สภาได้ทำรายละเอียดมาให้พวกเราสมาชิกได้อ่านกันทั้งหมดอยู่ในหน้าที่6จะเห็นว่าประเด็นยุทธศาสตร์ เขียนไว้อยู่4ข้อ คณะกรรมการ การท่องเที่ยว ระบุแผนปี 2550 ถึง 2554 เขียนไว้อยู่4ข้อ 1 ขจัดความยากจนระดับชุมชนด้วยการท่องเที่ยว 2. การปรับโครงสร้างการท่องเที่ยวให้สมดุลและแข่งขันได้อย่างยั่งยืน 3. การต่างประเทศและเศรษฐกิจระหว่างประเทศด้านท่องเที่ยว 4. พัฒนาอุตสาหกรรมและภาพยนตร์ ผมไม่ทราบนะครับว่าวัฒนธรรมอยู่ตรงไหน หรือจะอยู่ซ่อนอยู่ในข้อที่1ยุทธศาสตร์เพราะยุทธศาสตร์เพียงแต่เป็นหลัก นี่เป้าประสงค์ของท่านจะทำอย่างไรให้มันได้ ประเด็นเป็นอย่างนี้ครับท่านประธานครับ เรากำลังมองอยู่ว่าถ้าเป้าประสงค์ของกระทรวง การท่องเที่ยวและกีฬาโดยท่านรัฐมนตรีได้มานั่งฟังอยู่ในขณะนี้เราจะไปสู่ตรงนั้นได้ มันมี ปัญหาอุปสรรคเยอะมาก หนึ่งเพื่อนสมาชิกหลายท่านได้พูดไปแล้วว่า เรื่องท่องเที่ยวนี่ไม่ขึ้นอยู่กับกระทรวงการท่องเที่ยวอย่างเดียวเลย ต้องยอมรับความจริงว่าเราพูดกันมานาน10 ปีละ20 ปีละ ส่วนใหญ่ กระทรวงท่องเที่ยวตามเดิมที่อยู่กับสำนักนายก ก็ดูแลกันเหมือนกับเป็นเสนาธิการ คอยคิดแล้วก็คอยแจกลูกให้แต่สั่งใครไม่ได้เลย แต่ไปขึ้นอยู่ทั้งหมด16 กรมสมัยเมื่อ10 ปีที่แล้วไล่เรื่อยมาจนกระทั่งมีกปล.มาแก้ ระบบราชการ ใหม่แล้วก็แยกออกไปอีกแตกปีกย่อยกันไปเต็มไปหมดเลย สิ่งที่เห็นชัดเจนขณะนี้นะครับ การบูรณาการระหว่างหน่วยราชการด้วยกัน ผมจะให้ท่านประธานได้ ผมจะเรียนท่านประธานได้เห็นภาพชัดเจนอย่างว่า เราจะได้งบประมาณไปใช้ยังไงก็แล้วแต่เพื่อฟื้นฟู เราจะเดินแผนนโยบายทั้งหมดให้ไปสู่เป้าประสงค์ในการทำให้ กระจายรายได้ไปสู่พี่น้องประชาชนเพราะการท่องเที่ยวมันไม่ใช่เป็นรายได้เฉพาะคนที่มีเงินเป็นพันล้านหรือลงทุนพันล้าน คนที่ลงทุน100 บาท จะหิ้วถุงกาแฟไปขายที่รถเมล์ที่สถานที่ท่องเที่ยวสักแห่งหนึ่งก็สามารถทำได้ ไม่มีงานทำสามารถจะแปรเปลี่ยนตัวเองเป็นเถ้าแก่ ไปเดินขายของขายผลไม้หรือจะขายดอกไม้ก็ทำได้ทันที แต่มันขึ้นอยู่วิธีการรัฐกับภาครัฐเอกชนและความร่วมมือระหว่างองค์กรต่างๆจะจัดการอย่างไร ผมมีรายงานที่เห็นชัดเจนอยู่อันหนึ่งครับก่อนที่จะไปถึงเรื่องความเสื่อมโทรม มันมีเรื่องที่ผมยังติดใจอยู่ว่าเราจะไปได้ถึงขั้นนั้นหรือไม่ เพราะว่า ผลการตรวจสอบรายงานของสตง.ผมไม่ทราบรัฐมนตรีได้เคยอ่านฉบับนี้หรือไม่ ฉบับล่าสุดครั้งที่2ผมยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ มีเงินบูรณาการทั้งหมดเกิดขึ้นในปี 2547 2548 2549 เงินที่เอาไปใช้คำว่าการพัฒนากลุ่มจังหวัดและบูรณาการ ก็หลายกระทรวงนะเอาว่าอย่าว่าเป็นเรื่องกระทรวงมหาดไทยอย่างเดียวแต่เพียงแต่ว่าท่านผู้ว่าการจังหวัดเป็น CEO ก็จะมีการประชุมร่วมกัน แต่รายละเอียดในนี้จะมีการตรวจสอบถึงการปฏิบัติงานกับวัดผลประสิทธิภาพวัดประสิทธิผลที่ไปทำวัดความคุ้มค่าและวัดความโปร่งใส รวมทั้งปฏิบัติตาม นโยบายและกฎหมายหรือไม่ ปรากฏว่าใช้เงินไปทั้งหมด 50,000 กว่าล้าน ผลปรากฏมาอย่างนี้ครับสตง.รายงานมาเสร็จได้ตรวจพบว่าการจัดทำแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดและการดำเนินการภายใต้แผนยุทธศาสตร์ การพัฒนากลุ่มจังหวัดพบว่าการจัดทำแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดยังขาดการมีส่วนร่วมและบูรณาการ ในการจัดทำแผนและการปฏิบัติแผนไปตาม ของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน และหน่วย งานส่วนท้องถิ่นโดยไม่ยึดการแก้ไขปัญหาของพื้นที่เป้าหมายหรือกลุ่มเป้าหมายเป็นหลักเลย ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับท่านประธานครับ ผมเปิดไปเปิดมาไม่น่าจะเกิดขึ้นได้แต่ว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นและอยู่ในรายงานของสตง.มีงบประมาณอยู่400กว่าล้านเขายกตัวอย่างทั้งหมด59จังหวัดนะฮะ ในนั้นเป็นเรื่องของงานวิจัย ปรากฏว่าอย่างนี้ครับ200กว่าล้านมีงานวิจัยทั้งหมด30กว่าโครงการเอาไปใช้ทำประโยชน์งานวิจัย จ้างเขามาวิจัยแล้วก็ทำแผนวิจัย อีก200กว่าล้านประมาณอีก200โครงการ ทิ้งครับ ไม่เอาไปทำ จ้างเขาแต่วิจัยเสร็จไม่ใช้เป็นประโยชน์ อยู่ในรายงานของสตง.หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าทุจริตเกิดขึ้นแล้ว หมายความว่า ฉันอยากจะทำอะไรฉันก็ทำหมายความว่าที่ทำมาเสร็จเรียบร้อยแผนนี้ใช้ไม่ได้มันเกิดก่อกำเนิดในการที่จะไปทำอะไรมันไม่ได้อย่างใจฉันคิดก็ไม่เอา เพราะฉะนั้นการทำงานวิจัยนั้นมันเป็นเรื่องของการสาะแสวงข้อเท็จจริงนำข้อเท็จจริงเหล่านั้นมาประกอบประยุกต์ใช้ แล้วก็มาปรับใช้เพื่อเป็นฐานข้อมูลเป็นความรู้เพื่อจะเอามาพัฒนาต่อแต่เกิดจากการใช้เม็ดเงินงบประมาณประกอบนโยบายทั้งหมดผิดเพี้ยนไปหมดเลย ผมเรียนท่านประธานไปถึงท่านรัฐมนตรีนะครับถ้าแผน รายงานฉบับนี้ของสตง.อยู่ในหน้า 79 ในรายงานตรวจสอบการเมืองการบริหารงานของจังหวัดแบบบูรณาการครั้งที่2ผมบอกความเป็นมาของเอกสารเลยเพราะรัฐมนตรีอาจจะต้องใช้ประโยชน์ตรงนี้ในการพูดจาในครม.เพราะถ้าเกิดท่านไม่เอาตัวนี้ไปพูดในครม.ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงกระทรวง ท่องเที่ยวไม่สามารถจะเอางบประมาณทั้งหมดเป็นแสนแสนล้านหรือหมื่นล้านไปจัดการฟื้นฟูได้มันก็มีหน่วยงานอื่นหลายหน่วยงานที่ต้องมาบูรณาการร่วมกันหมดอันนี้เป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นได้เห็นได้ชัดว่ามันไปเกิดความล้มเหลวต่อการเอางบประมาณแผ่นดิน ล้มเหลวต้องการที่ทำให้ไม่เกิดประสิทธิผลล้มเหลวไม่พอยังไปทุจริตกันอีกล้มเหลวยังไม่พอยังทำให้ความเดือดร้อนประชาชนตามมาอีกจากการที่ไปหลอกลวงให้เอกชนก็ไปลงทุนอีก ลงทุนยังไม่พอให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวแล้วยังไปเจอสิ่งที่เสื่อมโทรมไปอีกใหญ่ สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาแล้วในหลายท้องที่ทั่วทั้งประเทศไทยถ้าจะว่ากันไปเกือบจะทุกจังหวัดนะครับเพียงแต่ว่าเราจะยอมรับความเป็นจริงในการเอาความจริงแล้วมาปรับเพื่อจะแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นให้ได้ ก่อนที่เราจะไปทำอะไรกันต่อในรัฐบาลชุดนี้หรือไม่ นั่นคือความใจกว้างของรัฐบาลสภาแห่งนี้มีหน้าที่ที่จะบอกความจริงกับท่านเพื่อจะบอกให้ท่านรู้ว่า อะไรมันเกิดขึ้น ทั่วทุกภูมิภาค แล้วพวกเราในฐานะผู้แทนราษฎร ได้รับ ข้อมูลมาจากพื้นที่เนี่ย ข้อที่จริงปรากฏว่าเป็นยังไง ท่านอาจจะรับรายงานมาส่วนหนึ่งตรงไม่ตรงผมไม่ทราบแต่ว่าอย่างน้อยสุดผู้แทนราษฎรนำมาพูดในที่นี้เป็นเรื่องต้องจริงหมดถ้าไม่จริงพี่น้องประชาชนฟังอยู่ที่บ้านก็เหมือนกับพวกเราไปโกหกพี่น้องประชาชนด้วย เพราะฉะนั้นข้อมูลฐานข้อมูลทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งปวงนี้พี่น้องประชาชนได้รับทราบจากการที่ผู้แทนราษฎรได้นำมาเสนอในสภาแห่งนี้ เพื่อนำไปแก้ไขอย่างน้อยสุดท่านรัฐมนตรีจะนำเรื่องนี้ไปแก้ไขผมว่าท่านรับเรื่องคนเดียวผมว่าไม่ไหว ถ้าเรียนท่านด้วยความห่วงใยนะครับท่านในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวง รับเรื่องนี้ท่องเที่ยวเนี่ยไปทำคนเดียวคงไม่ไหวแน่ถ้าเกิดท่านจะใช้สภาเป็นเครื่องมือ ในการแก้ปัญหาร่วมกันอันนั้นเป็นเรื่องผลดีเป็นผลดีกับประเทศชาติเป็นผลดีกับตัว ท่านเองในฐานะผู้รับผิดชอบเป็นผลดีกับรัฐบาลด้วยเพราะความคิดจะหลากหลายจากมาจากผู้แทนราษฎรซึ่งจะทราบข้อมูลผมมีเรื่องที่อยากจะยกเป็นตัวอย่างจากที่ผมเรียนท่านประธานให้เห็นถึงภาพรวมทั้งเรื่องการบูรณาการที่เกิดสดๆร้อนๆตั้งแต่ปี 2547 48 49 50 เห็นชัดนะครับว่าอันนี้ไม่ใช่มีการพยานบอกเล่าแต่ว่าเป็นเรื่องของ รายงานของสตง.ให้เห็นภาพชัดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยตั้งแต่ต้นน้ำ คือนโยบายของรัฐกระทรวงต่างๆ จับมือเกี่ยวข้องกันเนี่ยจริงไหม แน่นไหมถูกต้องไหมชัดเจนไหมปรากฏว่าไม่ชัดครับเป้าประสงค์ท่านไม่ชัด ถ้าจะไปดูรายละเอียดแต่ละกระทรวงไม่ชัดสองที่ไม่ชัดเพราะว่าไปซ้ำซ้อนด้วย สามทำตามอารมณ์ของแต่ละฝ่าย พอไปถึงระดับกองกลางสตง.ชี้ออกมาเลย ล้มเหลวหมด กองกลางคือระดับภูมิภาคที่ไปทำตั้งแต่ผู้ว่าการจังหวัดทำไปทั้งหมดทั้งหมดรายงานสตง.นี่คือทั้งประเทศ จะเห็นชัดว่ามันไม่ใช่เรื่อง ที่จะปล่อยผ่านเลยไปต้องรีบแก้ไขถ้าไม่แก้ไขในรายงานปี 50 นี้ถือว่าเป็นเรื่องของความวิบัติ ความวิบัติของการจัดระบบการท่องเที่ยวเกิดขึ้นแล้ว ความวิบัติตรงนี้มาเนี่ยจะทำลายระบบรายได้เราต้องมองว่าภาพของการท่องเที่ยวนั้นคือการสร้างงานมหาศาล การท่องเที่ยวนั้นคือการจัดหารายได้เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกระจายรายได้ทุกส่วน ของทุกอาชีพด้วย จัดการให้ดีเนี่ยตั้งแต่ร้านขายกาแฟร้านขายไก่ย่างร้านขายก๋วยเตี๋ยวอาหารการกินทั้งระบบโรงแรม อุปกรณ์ทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งปวงทั้งหมดอาศัยเรื่องการท่องเที่ยวถ้าบูม ถ้าทำไม่ถูกต้องสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นเป็นประโยชน์กับทุกคนในประเทศนี้ เพราะฉะนั้นเราให้ความสำคัญที่จะยื่นญัตติด่วนก็เพราะว่าเราอยากเห็น การพัฒนาที่ถูกต้องผมขอกลับมาเรื่องของพัฒนา วัฒนธรรมแบบยั่งยืน ในแผน10พยายามเน้นนะครับท่านประธานครับ ในแผน10นี่เขียนเอาไว้ชัด แล้วผมอ่านอยู่ 2-3 รอบ มี2เรื่องที่น่าสนใจมาก แผน10นี่เน้นเรื่องของ ทุนทางวัฒนธรรม การเสริมสร้างทุนวัฒนธรรมและการนำไปสร้างสรรค์คุณค่าทางเศรษฐกิจ อย่างนี้นะครับท่านประธานครับ มันตีความได้สองแบบ แบบหนึ่งทางท่องเที่ยวเนี่ย ได้ออกแบบเรื่องทุนทางวัฒนธรรมไป เรื่องเกี่ยวกับแฟชั่นไปเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ สปามั่ง ไปเรื่องเกี่ยวกับ ประเพณีสงกรานต์มั่ง สิ่งเหล่านี้ตีความกันไป มีทุนทางวัฒนธรรมอีกหลายรูปแบบไม่อยู่แค่ตรงนี้ แต่นี่ความหมายคำว่าทุนทางวัฒนธรรมเนี่ยถ้าเราในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฐานะผู้แทนราษฎร ผมหาคำนิยามคำนี้เพื่อหาความเหมาะสมที่สุดในการที่จะมาแจ้งรัฐมนตรีว่า คำว่า วัฒนธรรม ที่จะนำมาใช้ต่อเศรษฐกิจและไม่กระทบกระเทือน และไม่ทำลายวัฒนธรรมของประเทศไทย ผมไปอ่านเจอในหนังสือฉบับหนึ่งของท่านเจ้าคุณพระพรหม ปิฎกคุณาภรณ์ เป็นคำที่เป็นประโยค เป็นบทความสั้นๆท่านประธาน ผมว่าก่อประโยชน์กับพวกเราครับ ท่านเขียนไว้อย่างนี้ครับ ความหมายของวัฒนธรรมคือความ ทรงจำของสังคม สังคมก็เช่นเดียวกันมีชีวิตมีประสบการณ์มีความชำนิชำนาญต่างๆที่สืบทอดต่อกันมา จำต้องมีความรู้จักตัวและ ความทรงจำที่เชื่อมโยงอดีตปัจจุบันและอนาคตให้ถึงกันประสบการณ์และความชำนิชำนาญความรู้จักตัวและความทรงจำต่างๆของสังคมคือวัฒนธรรม ถ้าวัฒนธรรมสืบทอดต่อเนื่องมาด้วยดีและสังคมสามารถใช้ประโยชน์จากวัฒนธรรมได้สังคมนั้นก็มีชีวิต ที่เป็นอยู่ที่ดี มีประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาและเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆอย่าง ได้ผลดี ความมีอายุยืนของสังคมนั้นเป็นความมีอายุยืนที่สมบูรณ์มีความหมายแท้จริง แต่ถ้าสังคมไม่รู้จักวัฒนธรรมของตนสืบต่อและใช้ประโยชน์วัฒนธรรมของตนไม่ได้ ตลอดจนไม่สามารถจัดการหรือเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมของตนเองให้ถูกต้องได้สังคมนั้นเปรียบเสมือนบุคคลที่ขาดสมปฤดีไม่รู้จักตัวเองและสูญเสียความทรงจำ จำเรื่องราวของตนเองไม่ได้กลายเป็นคนที่ขาดประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาและไม่สามารถมีชีวิตที่ดีของตนได้อย่างสมบูรณ์แม้จะมีอดีตยาวนานก็ไม่ใช่เป็นความมีอายุยืนเพราะมีพลังต่อเนื่องของชีวิต เหมือนกับ ต้องถืออายุขาดตอนไปแล้ว ตั้งต้นนับอายุใหม่แต่ไม่นับใหม่แต่ก็นับใหม่ไม่ได้จริงเหมือนคนที่ฟื้นจากสลบแต่กลายเป็นอัมพาตหรือสูญเสียความทรงจำอย่างที่กล่าวมาแล้ว ท่านประธานครับข้อความอันนี้เนี่ยวัฒนธรรมตีความไว้เป็นการบอกกล่าว ให้พวกเรา ได้นำมาคิดและศึกษาได้ชัดเจนที่สุด ว่าเราจะทำอะไรกับเรื่องของวัฒนธรรมต่อไปนี้ เพราะฉะนั้นความชัดเจนของบทความที่ท่านเจ้าคุณ ได้เขียนเอาไว้ในหนังสือ เป็น นิยาม ความหมายของวัฒนธรรมที่เราควรจะเอาไปใช้ เพื่อรักษาและอนุรักษ์เอาไว้ เพราะฉะนั้นผมกราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าผมคงไม่มีคำ อธิบายต่อจาก คำว่าวัฒนธรรมที่ท่านเจ้าคุณพระพรหมปิฎกคุณาภรณ์ได้เขียนเอาไว้ เพียงแต่บอกว่าท่านรัฐมนตรีตรงนี้ท่านจะทำนโยบายอะไรก็แล้วแต่เรื่องวัฒนธรรม ต้องระวังกันนิดหนึ่ง แล้วก็วัฒนธรรมอะไรที่ไปเชื่อมโยงกับต่าง ข้าง ประเทศข้างเคียง เรามีวัฒนธรรมของประเทศไทยที่ยืนหยัดมา ช้านาน แล้วเรามีวัฒนธรรมที่เรายืนอยู่ด้วยตัวของเราเองด้วยศักดิ์ศรีของประเทศไม่จำเป็นจะต้องไปลอกเลียนวัฒนธรรมมาจากตะวัน ตกหรือไปลอกเลียนสิ่งที่เขาบอกเขามีเราก็จะมี ตรงนั้นเป็นเรื่องที่ ต้องคิดให้รอบคอบ อันที่สองแผนที่10แผนพัฒนาฉบับที่10นี่เขียนเอาไว้น่าตกใจมาก บอกไว้อย่างนี้ครับว่าผมไม่ต้องอ่านครับ บอกว่าเกิดปัญหากับประเทศไทยอย่างรุนแรง เรื่องศีลธรรมและจริยธรรม ตกต่ำอย่างรุนแรง ท่านประธานครับที่ผมเอานำมาตรงนี้ไม่ใช่อะไรครับมันเกี่ยวโยงกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจเรื่องท่องเที่ยว ถ้าผมเสนอท่านประธานไปถึงรัฐมนตรีและรัฐบาลว่า ถ้าเรานำเอาคุณค่าของวัฒนธรรมมาใช้เป็น ประโยชน์และนำเศรษฐกิจ วัดเรามี 30,000 กว่าวัด เราใช้วัดเป็นประโยชน์ในการนำวัฒนธรรมเหล่านี้ขึ้นมาเป็นวัฒนธรรมในการท่องเที่ยวได้ เราชวนคนเข้าไปที่วัดเราเห็นเยอะมากเที่ยวเก้าวัดเข้าไปแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นความรู้นะครับท่านประธานครับเรียนท่านรัฐมนตรีว่าไม่ใช่ไปไหว้ ไปร้องขอไปจุดธูปแล้วร้องขอแล้ววินวอนเพียงแต่ว่ากำลังบอกให้ท่านทราบว่า เรามีเรื่องให้ความรู้กับ นักท่องเที่ยวอีกเยอะมากเลยเรามีเรื่องที่อยากจะให้นักท่องเที่ยวได้ทราบถึงวัฒนธรรมของถิ่นไทยอีกมากมาย และเป็นเรื่องที่จะต้องอนุรักษ์เขายิ่งรู้เขายิ่งรัก พวกเรารู้ก็เราก็ยิ่งหวงแหน นั่นคือลักษณะของเชิงอนุรักษ์ผมมีตัวอย่างอันหนึ่งที่ต้องฝากให้รัฐมนตรีช่วยจัดการ จากที่ผมกราบเรียนมาทั้งหมดนั้น เมื่อ10 ปีที่แล้วผมเคยทำแผนท่องเที่ยวไว้อยู่ฉบับหนึ่ง แล้วก็ทำเป็นหนังสือและใช้สภาแห่งนี้เป็นที่ริเริ่มด้วย 2538 ทำแผนเรื่องท่องเที่ยวจังหวัดนครนายกเป็นจังหวัดท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ แล้วก็ผมทำเป็นเล่มเก็บเอาไว้เลยครับแล้วจะได้เป็นหลักฐานให้กับ ประชาชนได้รับทราบว่า ใครไปทำอะไรและพูดอะไรไว้ และงบประมาณทั้งหมด741 ล้าน วันนี้ผมได้ไปสืบเสาะมาแล้วว่าเหตุผลทำไมถึงได้มีการล้มแผนนี้ไป แผนนี้ได้ทำเป็นการบูรณาการประชุม16 กรม16 อธิบดี 6 กระทรวงใช้เวลาในการทำแผนโดยสภาผู้แทนราษฎรโดยคณะกรรมาธิการท่องเที่ยวอนุมัติ และ แผนนี้ได้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรไปสู่คณะรัฐมนตรีอนุมัติเป็น งบประมาณแผ่นดิน มีการใช้งบประมาณไปไม่ประมาณทั้ง 200-300 ล้าน ผลสุดท้ายมีคนหวังดีแต่ประโยชน์ใส่ตนเองเรื่องงบประมาณ ประมูลงาน ตัวเองไม่ได้ไปหาเรื่องล้มแผน แล้วในปี 2544 ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา งบประมาณไม่ได้ใช้ครับ ไม่ใช่ที่แรกผมเข้าใจว่า300 กว่าล้านไม่ได้ใช้ประมาณ500 กว่าล้านผมกำลังจะหาข้อมูลว่าจะบอกคนนครนายกยังไงว่าเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งเหล่านี้ เป็นแผนที่ได้ค้นได้ศึกษาได้วิเคราะห์ได้ทำร่วมกัน แล้วก็มีกลุ่มผลประโยชน์ทางการเมือง ไม่พอใจที่ ไม่ได้งานแล้วก็ไปล้มแผนกัน แล้วก็มีข้าราชการบางท่าน ในอดีต ไปเปลี่ยนเพื่อเอาประโยชน์ใส่ตนแล้วก็ล้มแผน แผนนี้เป็นเรื่อง สืบเนื่องต่อมาจนกระทั่ง CEO พอมาผู้ว่า CEO เอาไปใช้เป็นเรื่องเรื่องดึงเอาเป็นเรื่องเรื่องไป อันนี้ผมกราบเรียนท่านประธานว่าแผนอันนี้เนี่ยเราทำกันมาสมัยท่านชวนหลีกภัยเป็น รัฐบาลเป็นนายกสองใช้เวลา5 ปี แล้วก็มองไปอนาคต10 ปีข้างหน้าด้วยว่าเราต้องบูรณาการระบบราชการในการท่องเที่ยวอย่างไร ผลที่ออกมาก็คือว่าเราได้แผนอันสมบูรณ์ เรามีการกลั่นกรองเรื่องนี้อย่างละเอียดรอบคอบ สุดท้ายจะเป็นเรื่องของกรมป่าไม้กรมชลประทานจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ จะทำการทุจริตต้องลงโทษ ไม่ใช่ไปล้มแผนถ้าตัวบุคคลไม่ดีต้องไปลงโทษผมเห็นด้วยแต่ว่าถ้าเกิด ไม่พอใจเป็นคะแนนนิยมของอีกพรรคหนึ่งเป็นอีกพวกหนึ่งฉันล้มไปเลย อยู่ในรายงานการประชุมครับ ผมไม่อยากเสียเวลาสภานี้เอาเรื่อง มานั่งอ่านให้เสียเวลาแต่บอกให้ท่านทราบว่า ถ้าเป็นอย่างนี้อีกไม่เกิดผลดีกับประชาชนแน่ และพี่น้องประชาชนจะเสียหายมากเขาใช้เวลาในการลงทุนเป็นหมื่นล้านจากที่เราลงทุนไปแค่ประมาณ700 กว่าล้านผลสุดท้ายเขาเสียหายอย่างมหาศาลในภาคเอกชนแล้วคนจะไปเที่ยวที่จังหวัดนครนายก จำนวนปีหนึ่งประมาณ1 ล้านคนที่เราตั้งเป้าไว้เข้าไปแล้วไม่รู้จะไปดูอะไร มีน้ำตก18น้ำตก ถูกพัฒนามั่งไม่พัฒนาบ้างผมฝากท่านรัฐมนตรีว่า ผมไม่ได้มาทวงงบประมาณนี้นะครับเพราะงบประมาณนี้ผมจะต้องติดตามและสอบสวนแน่ แต่บอกเรียนให้รัฐมนตรีให้ทราบว่า อย่างน้อยที่สุดในฐานะผู้แทนราษฎร ที่อยู่ในพื้นที่ได้ยื่นญัตติเรื่องนี้ได้ยกตัวอย่างจังหวัดนครนายกขึ้นมา เป็นตัวอย่างอันหนึ่ง ในการที่จะพูดจาว่าการบูรณาการการทำงาน ประสบความล้มเหลวอย่างไรในอดีตและอนาคต ท่านจะแก้เรื่องนี้อย่างไร แล้วท่านเชื่อได้เลยครับว่าถ้าเรื่องนี้ท่านแก้ไม่ได้ โดยครม.ท่านใช้ บริการจากสภาในการตั้งกรรมาธิการผู้แทนราษฎรในนี้400กว่าท่าน เขามีความรู้สามารถสร้างองค์ความรู้ ให้ไปตัดสินปัญหาอีกหลายๆเรื่องได้ และ ผมจะใช้เวลาตรงนี้เพื่อให้เป็นประโยชน์ และก็ไม่ให้เสียเวลากับผู้อื่น ผมกราบเรียนนะครับที่จังหวัดนครนายกเป็นจังหวัดคุณธรรม ใบอนุญาตประกาศประกอบกิจการเกี่ยวกับเรื่องบาร์ผับเขาห้ามมี เพราะนั้นคาสิโนที่นครนายกไม่เอาครับ คาสิโนนี่ในพจนานุกรมก็บอกเป็นแหล่งรวมบันเทิงการพนัน แต่ความหมายของผมคือคาสิโนคือแหล่งรวมความชิบหายและหายนะของสังคมไทย ในพจนานุกรมไหนก็เขียนเอาไว้ในบทของพระไตรปิฎกก็เขียนเอาไว้ การพนันคือแหล่งแห่งความชิบหาย เป็นแหล่งแห่งความหายนะ แล้วก็มีบทที่ผมได้อ่านผมไม่ใช่เป็นคนที่ไปอ้างอิงเรื่องคำสอนนะครับแต่ว่าถ้าไม่เชื่อคำสอนสิ่งเหล่านี้เนี่ย เท่ากับเรากำลังนำทาเอาสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ นำไปสู่ความ หายนะต่อสังคมที่จะเกิดขึ้น วันนี้ผมได้ฟัง คำพูดของท่านผู้นำ บอกว่าพวกเราได้ศึกษาสภาผู้แทนราษฎรได้ศึกษาเรื่องคาสิโนว่าควรจะสร้างหรือไม่ควรจะสร้างอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร เป็นเรื่องดีเอาไปใช้ได้ ผมเรียนอย่างนี้ครับไม่จำเป็นต้องไปสร้างแหล่งคาสิโนหรอก พวกผมได้ศึกษาไปเยอะมากเลย แต่ละเรื่องนี้ทุจริตกันเป็นพันๆล้าน เอาเรื่องที่เราในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยศึกษา เอาไปใช้และไปตามเก็บเงินคนที่ทุจริตและโกงชาติบ้านเมือง ผมว่าได้เงินไม่ต่ำกว่า 150,000 ล้าน มากกว่าที่จะไปได้ใบอะไรจากคาสิโน มากกว่าที่จะไปสร้างคาสิโน และคนที่เล่นคาสิโนไม่เคยเข้าไปในบ่อนแล้วได้ครับมีแต่เจ๊งก็เจ๊ง คนรวยมีสักดีเจ้าของเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมบอกจังหวัดนครนายกไม่เอาแล้วประกาศเป็นจังหวัดคุณธรรม จึงกราบเรียนท่านประธานว่า จุดยืนในการทำงานของ พวกเราที่เห็นชัดเจนเพื่อจะบอกกล่าวไปไม่ได้ไปตำหนิใครนะครับเพียงแต่บอกให้ทราบว่า อะไรจะเกิดความเสียหายกับบ้านเมืองต้องเตือนกันหน่อย ถ้าท่านจะทำก็ไม่ว่าแต่พวกเราก็จะค้านและเราก็จะพูดความจริงให้ทราบ ก็ผมกราบเรียนท่านประธานตรงนี้เพื่อจะได้ให้ใช้เวลานี้ เพื่อประโยชน์กับ รัฐบาลเพื่อเป็นประโยชน์ในการพัฒนาความยั่งยืนของ การใช้ ความรู้ที่พวกเราได้ไปศึกษามาแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดเพื่อให้รัฐบาลได้ดำเนินการและหวังนะครับว่าอย่าใจแคบ การตั้งกรรมาธิการนั้นไม่ใช่เรื่องผิดปกติ การตั้งกรรมาธิการนั้นเป็นการฟังความคิดหลากหลายและผู้แทนราษฎรได้ไปทำหน้าที่ช่วยกัน นะครับนำความรู้ทั้งหมดกับข้อเท็จจริงทั้งหมดนำมาสู่การพัฒนาประเทศได้การท่องเที่ยวนั้นเราจะได้เงินอีกกี่แสนล้านก็แล้วแต่ อย่าทำให้ ความเสียหายเกิดขึ้นกับประเทศชาติและพี่น้องประชาชนอย่างน้อยที่สุดในแผนที่10บอกพวกเรา ชัดเจนนะครับว่าการทุจริตคอร์รัปชัน ที่ผ่านมาทุจริตกันมากมายเขียนอยู่ในแผนที่10ฝากรัฐบาลกลับไปอ่านและช่วยกันว่าจะแก้ยังไงขอบคุณครับ